สวัสดีครับ
ได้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 
แค่ไหนเครื่องนึงอยู่ในในกระเป๋าหรือว่าเอาเอาเครื่องพี่อำนาจกันเดี๋ยวดู
เดี๋ยวเอาเครื่องของนี่ลองดู
ได้ได้ สวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นอีกรอบนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาแล้วมาแล้ว สวัสดียามเย็นทุกท่านที่รอคอยต้องขออภัย มาช้าเนื่องจากว่า ติดฝนนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเก้าร้อยท่านที่เข้ามานะคะสวัสดียามเย็นกับ พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์กันอีกครั้งนะคะ อ่าหลายท่านเริ่มเข้ามาขอบพระคุณสำหรับ หัวใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบพระคุณสำหรับดาวนะคะ ที่ส่งมาให้เป็นกำลังใจให้พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะขออนุญาตนะคะแจ้งเรียนสำหรับ แฟนเพจทุกท่านนะคะว่าทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรานะคะไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคในเรื่องของอาการช่วยเหลือนะคะการนำช้างกลับบ้านหรือว่าของเคสพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะเนื่องจากว่าหน่วยงานของเรานะคะก็ มี ในส่วนของเรียกว่ากองทุนในเรื่องการดูแลช้างหรือว่าถ้าท่านใดที่อยากจะสนับสนุนกิจกรรมของเราเราก็มีในส่วนของสินค้าของที่ระลึกต่างๆนะคะโอ้ทักทายเห็นไหม
ทักทายอีกแล้ว
พ่อพายก็เห็นด้วยอ่าตอนนี้อาจจะมีอ่าเรียกว่าในความเข้าใจผิดความคลาดเคลื่อนนะคะที่เห็นในสังคมที่แชร์มาตอนนี้นะคะว่ามีการเปิดรับบริจาคนะทางไม่ใช่ของทางสถาบันคชบาลแห่งชาติของเราตรงนี้นะคะ
ครับ
พ่อพายเรียกแล้วทักทายแล้วนะคะแฟนคลับค่ะสองพันท่านเข้ามาแล้วค่ะขอบคุณดาวสองร้อยดวงค่ะอยู่กันช่วงเย็นอีกรอบนะคะกับแอดเดียและแอดอำนาจนะคะเมื่อกี้เขาบอกแอดแอดคนสวยๆเออไปแอดอำนาจด้วย
ทักทายทักทายนะ สลับก็สวยทั้งคู่เหรอไม่ใช่
อ่าสวยทั้งคู่นะคะ
เพราะเมื่อกี้แอดเดียได้
อ่าโชว์ขนตา
โชว์ขนตาของแอดเดียไปนะครับเมื่อสักครู่นี้
มาแล้วมาแล้วทักทายกำลังเรียกนะคะเรียกแม่แม่มานะคะ ศักดิ์สุรินทร์ทักทาย
เรียกแบบเสียงเบิ้ลด้วยนะเสียงดีด้วยนะครับ
ใช่
เอ๊ะดูลักษณะงวงและการพ้อยงาพ้อยงวงไปตรงนู้น
พอยพอยงวงพอยงา
พ้อยงวงพ้อยงานะครับไปทางด้านนู้น อะไร
เมื่อกี้ นั่น
จะเป็นมื้อเย็นหรือเปล่าแอดเดีย
อ๋ออาจจะใช่นะเดี๋ยวเรา
<laughs> เดี๋ยวเรา
อ่าอ๋อ อ๋อ อ๋อ
เบิ้ลเลย
อ๋อแสดงว่าหิวแล้ว
ใช่เหรอ <laughs> ได้ยินที่เราพูดเหรอ
สงสัยได้ยินสงสัยได้ยินเรา
อ๋อ
เมื่อสักครู่ก็อ่าเรียกว่าเป็นการยืนยันนะเพราะว่าพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นี้เขามีการผ่อนคลายนะคะแล้วก็เริ่มมีการสื่อสารนะคะอาหารที่พลายศักดิ์สุรินทร์ทานนะคะก็จะเป็นหญ้าบาน่านั่นเองอ่าเดี๋ยวพี่ควานจะนำหญ้าให้พ่อพลายได้ทานนะคะ
ใช่ครับ
นี่อ่าเรียกไกลไปถึงจังหวัดไหนเอ่ย
เรียกใครวะ
พี่ควานจะให้หญ้าช้างนี้ช่วงเวลากี่โมงบ้างคะพี่ควานคะ อ๋อสี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง
อ่าโอเคอ่ะ เดี๋ยวให้พ่อพลายสักหน่อย
พ่อพายเขารู้เวลาเนาะ
ใช่พี่ควานของเรานะคะพี่ปลิว
สี่โมงครึ่ง
ใช่ไหมปลิว
พี่ฟิว
อ่าขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับเห็นไหมพี่ปลิวนะคะ หมายถึงปลิวไปแล้ว <laughs> พี่ปลิวนะพี่ปลิวของเราพี่ควานของเรานะคะ
<laughs>
เป็นควานช้างของเป็นเจ้าที่ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือว่าศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยที่นี่นั่นเองนะคะสวัสดี สามพันแปดร้อย
อื
ท่านนะก็ขอบพระคุณสำหรับดาวแปดร้อยยี่สิบเจ็ดดวงแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ม ครับ
อยู่กับแอดเดียแล้วก็แอด อัม นาถ <laughs> มีชื่อในวงการแอดกำนัน
แอดกำนัน เป็นแอดกำนันนะครับ
เวลาแบบ เอฟ ซี มาถามหาจะได้หาตัวไม่เจอนะคะ
<laughs>
อ่ะพ่อพายก็ทานอาหารนะคะอาจจะต้องขอแจ้งในเรื่องของการเข้าใกล้
ครับผม
เนาะเพราะว่าบางท่านเมื่อกี้เราไลฟ์รอบแรกตอนช่วงบ่ายสองนะคะแล้วก็หลายท่านถามว่าเข้าใกล้กว่านี้ได้ไหมเนื่องจากว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เองก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่ใหม่แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาทำความคุ้นเคยแล้วก็สังเกตพฤติกรรมอีกนิดนึงนะคะใช้เวลาสังเกตพฤติกรรมอีกนิดนึงนะคะ
ครับ เขาเพิ่งมาถึงใหม่เนาะเขาเพิ่งมาถึงอยู่ใหม่ด้วยนะครับ
ใช่ อาจจะยังไม่คุ้นเคยกลิ่นนะเพราะว่าช้างเนี่ยเขามีประสาทสัมผัสในเรื่องของกลิ่นนะคะ
ใช่ ครับ สถานที่ด้วยแล้วก็รวมถึงการการสื่อสารที่บางครั้งก็มีอย่างที่พี่ควานเขาเขาจะพูดบ้างเนาะบางทีภาษากายบ้างอะไรเงี้ยก็
ใช่
ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวนะครับทำทำความเข้าใจกันสักระยะหนึ่ง ก็คิดว่าในช่วงที่สามสิบวันนะครับที่เราให้อยู่ในพื้นที่ กักโรคตรงนี้นะครับก็ก็น่าจะสร้างความคุ้นเคยได้เยอะน้องเดียเนาะตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะในการให้อาหารนะคะหญ้าหนึ่งมัดจะน้ำหนักอยู่ที่สิบกิโลนะคะนี่แล้วก็มีการสะบัดหญ้าด้วยนะมีการสะบัดหญ้านะคะ การให้อาหารเนาะแล้วก็ในส่วนของการให้น้ำนะคะการให้น้ำก็จริงๆช่วงเช้ากิจวัตรประจำวันของอาพลายศักดิ์สุรินทร์ช่วงเช้านะคะพี่ควานก็จะพาน้องมาอาบน้ำนะคะซึ่งสถานที่อาบน้ำของน้องอ่ะเดี๋ยวให้ชมให้ชมตรงนี้ตรงนี้อ่าอันนี้จะเป็นสถานที่อาบน้ำนะคะแล้วก็ทำความคุ้นเคยสร้างความคุ้นเคยเนื่องจากว่า
อยู่ตรงไหนเอ่ย
อ่าเดี๋ยวหลังจากที่เฝ้าสังเกตระหว่างอาการสามสิบวันแล้วนะคะน้องก็จะไปรักษาที่โรงพยาบาลช้าง
อ่า
นะคะแล้ว
ครบหนึ่งเดือนนะ
ใช่ค่ะสามสิบวันนะคะเสร็จแล้วก็
ครับ
อ่าช่วงเช้านะคะพี่ควานพาอาบน้ำเนาะอ่าเดี๋ยวซูมให้นิดนึงอ่ะภาพน่าจะชัดอยู่นะคะชัดไหมชัดไหมเลย
ชัดชัด
อ่าชัดอยู่เนาะ
ใช่ใช่
อ่าโอเคอ่ะซูมให้นะคะซูมให้ เอาใจแม่ๆนิดนึงนะคะอ่ะแล้วก็หลังจากที่พี่ควานอาบน้ำทำความคุ้นเคยนะคะอ่าคุณหมอหรือว่าสัตวแพทย์นะคะก็จะมาทำการตรวจสุขภาพแล้วก็ทำแผลให้นะเพราะว่าน้องมีแผลตรงบริเวณฝีนะคะที่ด้านด้านบั้นท้ายนะคะแล้วก็ให้ทำความสะอาดอะไรอะไรเรียบร้อยนะคะก็ให้ผ่อนคลายแล้วก็ค่อยกลับมาที่หลักนะคะหลักแหล่งพักผ่อนก็คือตรงนี้นี่เองนะคะ
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็สามารถมาทำการไลฟ์นะคะได้สองช่วงเวลาคือช่วงเวลาบ่ายสอง สิบสี่นาฬิกาแล้วก็อีกรอบหนึ่งคือเวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
สิบหกนาฬิกา ซึ่งตรงตรงตรงที่แผลก็คือที่ด้านหลังขวาตรงนี้ใช่ไหมน้องเดีย
ใช่ค่ะด้านหลังขวาอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะคะสังเกตจากก้อนอึ
ตรงนี้ อ่า
อ่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะสังเกตจากก้อนอึที่ตอนนี้อึแล้วนะแปลว่าระบบขับถ่าย ค่อนข้างดีอ่าระบบขับถ่ายค่อนข้างดีค่ะแล้วก็
ค่อนข้างดีขึ้นเนาะ
ใช่แล้วคืออึเนี่ย
ครับ
เป็นก้อนกลมไม่แบบว่าเป็นแบบเละเนาะลักษณะคือแข็งแน่นอ่าใช่ใช่นะคะ
เป็นน้ำอะไรเงี้ยเนาะ จะมีอยู่
ระบบขับถ่าย
กองละห้าก้อนนะเท่าที่สังเกตดู
ใช่
กองใหญ่ๆแบบห้าก้อน
อ่าห้าศูนย์
ใช่
<laughs>
ห้าก้อนนะครับอันนี้ก็ตอนที่ถ่ายออกมาแรกๆก็มีลักษณะเป็นสีเหลืองนะครับปนกับใบตองอ่อนก็ถือว่าระบบขับถ่ายดีนะอย่างที่น้องเดียบอกไประบบขับถ่ายดีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการสังเกตอ่าในส่วนของสุขภาพเบื้องต้นนะคะเนาะเพราะว่าช้างเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่เขาจะกินแบบอยู่เรื่อยๆเนี่ยสังเกตการกินของว่าพลายมีการปัดก่อนนะอ่าเอาเศษดินเศษอะไรที่ติดอยู่ที่หญ้าแล้วก็ค่อย
อ่า กินอยู่เรื่อยๆ
ใส่เข้าไปในปากนะคะค่อยๆเคี้ยวนะคะ นี่พ่อพลายของเรานะ พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ So Excellency, welcome back again to the Thai Elephant Conservation Center page. So now Saksurin just uh, had a bunch of grass. So we feed him with a banana grass. It's the main food for Asian elephant or Thai elephants in here. Oh, and he just spent only like three minutes to five minutes that ate it all. So now and uh, Saksurin is quite adjust himself with the environment and even like Thai language that we can communicate with him very well. อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะคะ ขออนุญาตตอบคำถามในส่วนของพื้นที่เรื่องของหลายท่านถามมาเรื่องฝนนะคะ อยากจะให้ทุกท่านหายเป็นห่วงได้เลยนะคะ เพราะว่าธรรมชาติของช้างเนี่ยเขาอยู่กับฝนอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าถ้าฝนตกแล้วเขาจะไม่สบายนะคะอ่ะเริ่มหมุนขาแล้วค่ะ เริ่มหมุนขาสงสัยอ่าสงสัยแบบจะเรียกบอกว่าขอทาน ขอทานเพิ่มอีกนะคะ ในส่วนของการทานอาหารนะคะ หรือว่าการกินนะคะ เราให้หญ้าบาน่าแล้วก็หญ้าแพงโกล่านะคะ ครั้งหนึ่งหนึ่งมัดนะคะ แล้วก็จะอยู่ที่น้ำหนัก สิบ กิโล วันหนึ่งจะอยู่ที่ สิบสอง มัดค่ะ อาหารของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ วันหนึ่งจะอยู่ที่ สิบสอง มัด หรือราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ โลนะคะ เพื่อเป็นการสังเกตในส่วนของระบบขับถ่ายนะคะ น้องเพิ่งมานะคะ พลายศักดิ์สุรินทร์เพิ่งจะอยู่กับเราได้สองวันนะคะ ถ้ารวมวันนี้เนาะ ก็เป็นวันที่สองค่ะ จำเป็นที่จะต้องเฝ้าดูเฝ้าสังเกตอาการนะคะอ่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเรียกพี่ควานเป็นภาษาไทยหรือเปล่า เสียงน้องน่ารักมากนะ เสียงน้องน่ารักมาก เสียงแบบดูอ่าขัดกับบุคลิกมากเลยนะคะ It seems like he want more, but now we need to um, like control about the nutrition for Saksurin because he just arrived to Thailand just only two days. เนาะก็ต้องอ่าแม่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 บอกอยากให้หนึ่งคันรถนะคะแม่แม่ค่ะ ตอนนี้อ่าเราต้องสังเกตอาการเพราะว่าในเรื่องของช้างท้องอืดนี่ค่อนข้างที่จะแบบใหญ่มากเนาะอ่า
ใช่ แต่ตอนนี้นี่เสียงใหญ่มากเลยนะพี่เดียตอนนี้
ใช่ อ่ะพี่ควานบอกใจอ่อนแล้วนะคะ
ปลิวมาอีกแล้วนะครับการปลิวปลิวสมชื่อ
อ่า หรือเขาอาจจะแบบดวงชะตาสมพงษ์ได้ได้อีกแล้วได้แล้วอีกหนึ่งมัดนะคะ
ใช่ อ่าตอนนี้น้องช้างก็ ได้อาหารนะเพิ่มมาอีกหนึ่งมัดก็
ใช่
เดี๋ยวถ้าเขามีการสร้างความคุ้นเคยขึ้นเรื่อยๆนะเพราะตอนนี้ก็เป็นวันที่สองอยู่เลยนะน้องเดียเนาะ
ใช่ค่ะเป็นวันที่สอง
ถ้าเขามีการสร้างความคุ้นเคยขึ้นเรื่อยๆกับทางเจ้าหน้าที่และกับทางพี่ควานกับสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็เราก็จะมีการ ไลฟ์สดในส่วนของ การอัดน้ำหรือการให้พี่ควานป้อนอาหารเพราะว่าเขาเพิ่งมาใหม่ด้วยนะเขาเพิ่งมาใหม่เดี๋ยวก็จะเป็น step by step ไป
ใช่ค่ะ
นะครับเป็น step by step ไปนะครับ
อาจจะให้ทุกท่านอดใจรออีกนิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยทั้งของตัวพลายศักดิ์สุรินทร์เองแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่เองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ
อ๋อมีมีหลายท่านบอกคิดถึงภูพาน <laughs> อ่ะมีความน่าเหมือนนะถ้าไม่มีแบบอ่ะเอางาเอาภูพานเป็นช้างสีดอของเรา
<laughs> เป็นช้างสีดอนะครับ นี่เอา
ตกใจนึกว่าพลายศักดิ์สุรินทร์จะเอาเข้าทางปาก
<laughs>
<laughs> อ๋อแยกอยู่แยกอยู่นะค่อยๆกิน
แต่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 คุณเขาสลัดก่อนนะ
ใช่เป็นแบบ
อ่า
คือเลือกใช้พิถีพิถันนะคะพิถีพิถันใน่การกินนะคะ
สะอาดนะ แน
นี่จ้ะ
พอพอ พี่ปิวโยนอาหารให้ปุ๊บก็สะบัดหู <laughs> เมื่อที่บอกไปเมื่อตอนบ่ายสองแกว่งหางแก่ว่งงวงนะครับนี่
ใช ค่ะ อ่ามีเมื่อกี้ท่านใดที่เข้ามาใช่แล้วจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าช้างอารมณ์ดีเป็นอย่างไรนะคะ
อารมณ์ดี อ่าอันนั้นน่ะจับหัวมละ <laughs>
ชอบชอบให้ดูใบหูมาก
ครับ
เป็นการบ่งบอกว่าอารมณ์ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอารมณ์ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แค่กินอาหารก็เท่แล้วนะเน่ก็หล่อแล้วนะครับ
อ้าวโห หลายๆท่านก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ Nice to see you happy. Yeah, he very like um relaxed
Very relaxing.
after he arrived to uh, Lampang Elephants Conservation Center here. And we feed him with a banana grass is the main food that less sugar and very good nutrition for elephants.
Yes. And also it might be for the atmosphere for today, it's have the rain. It's kind of like the cloudy, and the rain is make the elephants feel very happy when playing with the rain. It's obviously on the elephant forehead and in the back that is already dust bath and the sand bath.นะ Not dust. That is the sand bath and the mud bath.
<laughs> Sand bath not dust.
<laughs> เอาฝุ่นมาจากไหนก่อน
เป็นทรายนะเป็นทรายอ่ะใช่
<laughs> Sand bath. Uh, sorry, sorry. No, the sand bath. No, that's show the elephant is very happy. Uh, and also even inside the intestine uh, and for the body, the physical, they show us the poop, uh, two part of the poop that is show very good digestion.
ค่ะ Exactly. So you can see the green uh, poops or feces over there.
Yes.
หลายท่านถามว่าเอ๊ะทานน้ำหรือเปล่าทานนะคะแต่ว่า
ทานครับ
อ่าตอนนี้ทานหญ้าทานหญ้าอยู่นะคะเพราะว่าช้างถ้าเป็นช่วงอากาศร้อนๆอาจจะต้องการแบบน้ำเยอะแต่ว่าวันนี้ฝนตกค่ะถือว่าอากาศดีมากนะคะ สำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ
ไม่ร้อนเลยนะวันนี้ทั้งวันไม่ไม่มีอากาศร้อนเลย
ใช่ แล้วก็ดูเขาอารมณ์ดีโบกหูกระพือหูนะคะแกว่งหาง ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับนะกิจวัตรประจำวันนะคะกิจวัตรประจำวันของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะช่วงเช้าเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณพี่ควานก็จะพาน้องมาอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายสร้างความคุ้นเคยนะคะ ให้กับพลายศักดิ์สุรินทร์เพราะว่าถือว่าเหมือนกลับมาเรียนภาษาไทยใหม่นะคะแล้วก็
<laughs>
เสร็จแล้วช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะก็จะมีทีมสัตวแพทย์นะคะที่เข้ามาตรวจสุขภาพเบื้องต้นแล้วก็รวมถึงทำแผลนะคะที่น้องมีแผลเป็นฝีบริเวณบั้นท้ายค่ะแล้วก็น้องก็จะได้ดื่มน้ำทานอาหารแล้วหลังจากนั้นก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะที่จะเข้ามาทำการไลฟ์ให้ทุกท่านได้รับชมกันสองช่วงเวลานั่นก็คือช่วงเวลา
ครับ
สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองอ่าแล้วก็อีกช่วงก็คือ
บ่ายสองนะครับ
สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นนะคะ
เวลานี้นี่เองนะครับ
ใช่วันนี้อาจจะแบบมาช้าไปนิดนึงจะอยู่จะช่วงเวลาประมาณนี้นะคะ
ครับ
ต้องขออภัยหากท่านใดที่แบบว่าตั้งหมุดรอละแต่ว่ามาช้าต้องขออภัยเพราะว่าจริงตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่แบบว่าออกลักษณะคล้ายกับป่าเลยเนาะการเดินทางเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้สะดวกเท่าไหร่นะคะ
อืม
แต่เป็นพื้นที่ที่ช้างชอบแน่นอนนะคะรายล้อมไปด้วยต้นไม้นะคะ ฝนตกมาไม่ต้องกังวลเพราะช้างคุ้นชินกับฝนแล้วก็ในส่วนของแดดก็ส่องมาถึงเพียงพอแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งในเรื่องของการเปิดรับบริจาคนะซึ่งตอนนี้ก็มีกระแสในสังคมออนไลน์ที่มีการเปิดรับบริจาค
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับบริจาคเพื่อพาช้างกลับบ้านก็ดีหรือจะเปิดรับบริจาคข้อข้อ เรื่องใดๆก็ดีนะคะก็ทางศูนย์อนุไม่ใช่อยากจะแจ้งว่าไม่ได้เป็นของทางสถาบันคชบาลแห่งชาติหรือของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรานะคะทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราหากท่านใดที่อยากจะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆนะคะองค์กรของเราเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรมีกิจกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็มีโรงพยาบาลช้างนะคะที่รับรักษาช้างทั่วประเทศฟรีไม่คิดค่าบริการนะคะ
อ่าใช่ใช่
ขอบคุณดาว สองพันห้าร้อย ดวงนะคะแล้วก็ขอบคุณ หกพัน ท่านที่อยู่กับเราตรงนี้นะคะ อ่ะท่านใดที่แบบอยากมาเยี่ยมช่วงนี้อดใจรอก่อนอ่ะอดใจรอนิดนึงเนื่องจากว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเฝ้าสังเกตระวังนะคะสังเกตโรคเนื่องจากว่าอยู่ภายใต้ระเบียบของการเฝ้าสังเกตอาการของสัตว์นะคะการกักกันโรคนะคะ
ใช่ครับ
ระยะเวลาสามสิบวันของกรมปศุสัตว์นั่นเองนะคะเพื่อความปลอดภัยของพลายศักดิ์สุรินทร์พี่ควานแล้วก็รวมถึงช้างเชือกอื่นๆที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยค่ะ
ปลอดภัย ครับก็ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเข้ามาให้กำลังใจนะครับนี่เข้ามาให้กำลังใจในช่วงบ่ายสองและก็สี่โมงเย็นนะครับสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์ให้กำลังใจกันก่อนได้เนาะก็อีกเท่าไหร่นะเดี๋ยวยี่สิบแปดวันใช่ไหมอีกยี่สิบแปดวัน
อ่ายี่สิบแปดวันวันนี้วันที่สองแล้วนะคะยี่สิบแปดวันนะคะ
ครับ นะในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนะครับแล้วก็การสนับสนุนอื่นๆนะครับเราก็มีอย่างที่น้องเดียได้บอกไปก็จะมีช้างอีกหลายๆเชือกเลยนะครับที่อยู่ภายในการดูแลของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะครับสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับก็เราก็จะมีในช่วงเช้าก็จะเป็นไลฟ์สดซึ่งซึ่งจะเป็นสมาชิกของช้างภายในศูนย์นะครับ
ภายในศูนย์ใช่ ค่ะ
นะก็ติดตามกันได้ก็จะมีหลายๆนะครับช่วงอายุนะครับหลายๆความน่ารักนะครับน้องช้าง นะที่จะอยู่ด้านในก็จะมีช่วงเช้านะน้องเดียเนาะจะเป็นในช่วงเช้านะครับ
ใช่ค่ะ ช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาก็จะเป็นไลฟ์กิจกรรมอ่าแล้วก็น้องความน่ารักของน้องช้างที่อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรานะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของการประมูลภาพวาดออนไลน์นะคะฝาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็บ่ายสองนะคะทุกวันเวลา สิบสี่นาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณก็มาพบเจอพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะก็จะมีการไลฟ์ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ตอนนี้สัญญาณอาจจะ มีกระตุกมีค้างบ้าง
กระตุกกระตุกนิดนึงนะนิดนึงเอง
นะคะเพราะว่า เนื่องจากว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกเมื่อสักครู่นะคะหยุดตกเมื่อสักครู่นะคะ
ครับ
So for Saksurin uh, routine or the activity, so in the morning around nine thirty in Thailand time, so we gonna bathe for him and then feeding him to let Saksurin get familiar with Thai mahout. So prepare everything before he go to Elephant Hospital for treatment.
อือฮึ
And around ten o'clock, the veterinarian teams will come and check for uh, elephant health. And after that, he will be relaxing with the mahout and surrounding with the tree, and the atmosphere is very good here. มีหลายๆท่านนะคะก็ส่งกำลังใจกันเข้ามานะคะขอบคุณดาว สามพันสองร้อย ดวงแล้วก็ท่านผู้ชม หกพัน ท่านที่อยู่กับเราตรงนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมเยียนพลายศักดิ์สุรินทร์ตอนนี้อยู่ในช่วงของวันที่สองของการเฝ้าสังเกตระวังโรคนะคะตามภายใต้ระเบียบของกรมปศุสัตว์เนาะก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะให้พลายศักดิ์สุรินทร์ได้
ครับ
ทำความคุ้นเคยนะทั้งสภาพอากาศอาหารพี่ควาน
คุ้นเคยนะ พี่ควาน
นะคะพี่ควานของเราก็ทีมพี่ควานเราก็เป็นทีมพี่ควานที่เดินทางไปศรีลังกานะคะไปทำความคุ้นเคยรู้จักกันบ้างแล้วแต่ตอนนี้อาจจะต้อง
ครับ
ร่ำเรียนภาษาไทยกันใหม่นิดนึงนะคะ มีบางท่านบอกว่าเอาภาษาเมืองไปเลย
ภาษาเมืองภาษาเมืองก็ได้นะ
อู้เมืองไปเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะอาจจะตอบทุกคอมเมนต์ไม่ได้นะคะเนื่องจากว่ามากันแบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะแต่ว่าเรารับรู้ได้ถึงกำลังใจการกดไลค์กดแชร์แล้วก็การส่งดาวมาให้นะคะให้กับพวกเรานะคะ
ครับ ตอนนี้อาหารนะครับทยอยกินไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
อันนี้นี่แสดงว่า <laughs> คือกินช้ากว่าเมื่อกี้นะสังเกต
ใช่ใช่กินช้ากว่าเมื่อกี้ละ
ใช่ตอนอ่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการเฝ้าสังเกตในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะคะจะให้ทานเยอะๆเลยยังไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าต้องมีการปรับตัวด้วยในส่วนของอาหาร
ไม่ได้นะครับ ต้องต้องเขาเรียกยังไงซอยให้เป็นมื้อเล็กๆนะครับแต่ให้กินเรื่อยๆนะครับให้น้องช้างได้กินเรื่อยๆแล้วก็ที่สังเกตดูเนี่ยดูเหมือนเขาจะชอบใบนะน้องเดียเขาจะชอบกินใบมากกว่าตรงต้นนะเนี่ย
ใช่ ใช่ อืม ชอบกินยอดต้นไม่ทาน
กินยอดนะครับ ซึ่งช้างบางเชือกก็บางครั้งก็กินต้นใบก็จะไม่ค่อยกินนะครับจะกินที่หลังนะบางครั้งก็กินที่หลัง
ค่ะ
อย่างพระศักดิ์สุรินทร์นี่สังเกตดูตั้งแต่เมื่อสักครู่ละนะมีการทำความสะอาดอาหารนะครับทำความสะอาดหญ้าก่อน นำเข้าไปรับประทาน
ใช่
ก่อนนำไป
คือเขาแบบกินแบบนิ่งๆกินเงียบๆกินไม่แบบ
เรียบร้อยนะ
เออกินแบบเรียบร้อยนะคะ
อ่ากินเรียบร้อย
อืมกินเรียบ <laughs> เหมือนถึงกินหมด
แต่เราดูที่พุงปุ๊บก็เอ๊ะหรือว่าการกินที่แบบว่าดีเลย์ลงเพราะว่าเริ่มอิ่มแล้วหรือเปล่านะ
เออ อ่าอ่าหลายท่านถามว่าเห็นกระดูกสันหลังแบบนี้ถือว่าผอมไหม
ครับ
อ่าจริงๆมันต้องดูหลายส่วนนะทั้งในส่วนของอ่ากระดูกสันหลังในส่วนของกระดูกเชิงกรานนะคะ
ใช่ ครับ
แต่ในส่วนตัวของที่แอดมินที่เรายืนดูเนาะเขามีหุ่นที่ถือว่านี่มาดแมนเลยนะ
เขาดูสมบูรณ์เขา
เออ ใช่
อันนี้พี่ว่าเขาดูอ้วนๆเลยนะเนี่ยเขาดูอ้วน
อืม แล้วก็ถือว่าเป็นควายที่ค่อนข้างจะ สุขภาพอ่าคือในเรื่องของสภาพร่างกายนะคะก็คือค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะโตเต็มวัยของเขานะคะในเรื่องของสุขภาพที่อ่าหลายๆท่านกังวลเนี่ยเดี๋ยวทางทีมสัตวแพทย์ของเราจะทำการตรวจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่พ้นในช่วงของการกักตัวช่วงสามสิบวันนี้นะคะซึ่งสามสิบวันนี้เราก็จะทำความคุ้นเคยนะคะให้กับ
ๆครับ อ่า ใช่ครับ
พลายศักดิ์สุรินทร์กับพี่ขวานด้วยนะคะ ค่อยๆทานทานไปปัดไป ไม่ต้องกังวลในเรื่องของยุงนะคะเพราะว่า พี่ควานเดี๋ยวจะมีถ้าช่วงเย็นค่ำๆหน่อยก็จะมีการจุดควันเนาะไล่ยุงให้กับ
จะเป็นกองไฟนะครับ
น้องช้างใช่จะเป็นควันไฟเล็กๆเบาๆนะคะ
กองไฟเล็กๆ
ถ้าเป็นแบบไฟแบบเพลิงเลยอาจจะไม่ได้
ใช่น้องช้างก็จะอาจจะตกใจนะครับ
ใช่อาจจะตกใจได้นะคะ
ซึ่งจริงๆถ้าช่วงแมลงหรือถ้าช่วงยุงอะไรพวกนี้ก็จะคล้ายๆช่วงพลบค่ำนะครับที่ที่จะมีออกมาเยอะๆหน่อย
ใช่
นะครับจะมีออกมาเยอะหน่อยพี่ควานเดี๋ยวก็อาจจะจุดให้ควันช่วยไล่แมลงนะครับช่วยไล่แมลงให้เขาด้วยนะ
ค่ะ ซึ่งเรามีทีมพี่ควานที่คอยเฝ้าอยู่ในช่วงกลางคืน
ครับ อ่า
ในช่วงกลางคืนแล้วก็รวมถึงนะคะ กล้อง ซี ซี ที วี ด้วยนะคะที่คอยสังเกตอาการนะคะก็เรียกว่าเป็นการจับตาดูนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะโดยทีมควานช้างแล้วก็ทีมสัตวแพทย์เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ
ครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะนอนอยู่ใกล้ๆเลยใกล้ๆเมื่อสักครู่นี้
ใช่นี่นะ สถานที่ อ่ะบิดบิดให้ดูนิดนึง
บิดให้ดูนิดนึง
นี่ตรงนี้นะคะ
<laughs>
เป็นทั้งห้องอาหารนะคะแล้วก็เป็นทั้งที่พักของพี่ควานด้วยนะคะ
ครับ ต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็อย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับเดี๋ยว
ใช่
ในช่วงนี้นะพ่อพายก็จะรับประทานอาหารอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้อีกเขาเรียกอะไรหลายๆวันถ้าเขาเริ่มคุ้นชินนะครับ
อืม ใช่ก็จะมีพาเดินออกกำลังกาย
ก็จะมีพาเดินออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ดูนะครับ
เนาะ ใช่ นะคะต้องอ่าอาจจะขอระยะเวลานิดนึงนะคะแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะคะขอระยะเวลาทำความคุ้นเคยกับควานใหม่แล้วก็รวมถึงสถานที่อีกนิดนึง
ครับ สถานที่ด้วยอ่า
อ่าแต่ว่าเราสัญญาว่าเราจะมาทำการไลฟ์ให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกๆวันแน่นอนนะคะซึ่งเราก็เตรียมทีมแอดมินประมาณหนึ่งร้อยท่าน <laughs> ตลอด
<laughs> แอดมินเยอะ
แอดมินเยอะนะคะแต่ทีมจะเตรียมทีมแอดมินนะคะมาคอยไลฟ์ให้ทุกท่านได้รับชมกันแน่นอนนะคะ
<laughs> ครับ
So he need to get more time to familiar with everything. And after this, if he get familiar with the new mahout, so he can walk like a walking around in this area. It's like an exercise for a good digestion for him. ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่อยู่กับเราตรงนี้ หกพัน ท่านนะคะแล้วก็ดาวทั้งหมด สี่พันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ดวงโอ้โห
แล้วก็ท่านที่กดอิโมจิมาให้ด้วยนะครับนี่
อ่ากดหัวใจ
กดหัวใจนะครับ
กดไลค์กดห่วงใยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับพี่สื่อมวลชนด้วยนะคะที่ก็ติดตามนะต้องอขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าสถาบันคชบาลแห่งชาติของเราไม่มีการเปิดรับบริจาคนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับผม อ่า
เรื่องกระแสใดๆก็ตามที่มีการลงในสื่อโซเชียลตอนนี้นะคะเนาะเราไม่มีการเปิดรับบริจาคนะเนื่องจากว่ามีหลายท่านที่สอบถามกันเข้ามานะคะสถาบันคชบาลแห่งชาติของเราถ้าบริจาคสนับสนุนช่วยเหลือช้างเราจะมีกองทุนศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเนาะแล้วก็ในส่วนของอาการ
ครับผม
ซื้อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์จากทางเราจะเป็นของที่ระลึกต่างๆนะคะ ก็จะมีบัญชีสถาบันคชบาลแห่งชาติเลยนะคะ จะไม่โอนเข้าบัญชีส่วนตัวของเจ้าหน้าที่หรือท่านอื่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ เห็นพ่อพายทานอาหารแล้วก็ รู้สึกหิว
หิวตามใช่ไหม
ใช่รู้สึกหิวดูการกินของพ่อพายแบบ ละเมียดละไม แล้วก็ในเรื่องของอาการใช้โซ่นะคะอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยเลยนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าพื้นที่นะบริเวณตรงนี้เนี่ยพ่อพายอาจจะยังไม่คุ้นนะคะ แล้วก็เพื่อให้พี่ควานได้เฝ้าดูนะคะ อยู่ตลอดนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้โซ่นะคะ แต่ว่าความยาวของโซ่นะสังเกตว่าช่วงบ่ายเนี่ยเขาเดินก็เดินได้บริเวณรอบๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ในระยะรัศมีที่สบายๆรีแลกซ์ได้นอนได้ลุกขึ้นได้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องของการใช้โซ่นะคะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นความยาวที่เพียงพอและก็เหมาะสมในช่วงแรกๆด้วยนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้โซ่อยู่ตรงนี้นะครับนะเขาก็อาจจะเดิน
ใช่ค่ะ
<laughs> ง่ายๆเลยคือเดินเดินเข้าป่าไปแถวนี้
เดินเออ ใช่เดินเข้าป่าไปหาไม่เจอได้นะคะ
เดินเข้าป่าไปหาไม่เจอนะครับ
เอาสำหรับหลายท่านก็ที่กังวลในเรื่องโซ่นะคะ เนื่องจากพ่อพายหนักสามตันนะคะ สามพัน กว่ากิโลนะอาจจะต้องใช้โซ่อุปกรณ์ที่มีความแข็งแรงมั่นคงนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
So for the people who concerns about why we change uh, Saksurin, because we uh, consider the the safely for Saksurin, and as this area is quite close to the highway, and if we not chain or not restrain Saksurin, he can walk into the forest and he and we can lose him. So we need to let him stay in our safety area. So please, so please understand about our uh, working situation.
อืม Yeah, and also is uh, don't worry about for the international uh, fan page and international people, or maybe especially uh, in in the like a Sri Lanka, the people over there na, so right now he got very very good taking care na, for like uh, for some who may be asking about uh, like uh, how the Saksurin uh, is doing uh,
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
so he get like uh, probably food, uh, the people who taking care, and appropriate for the water, and also they got treatment from the doctor, actually from the yesterday, right?
Yes.
Uh, from yesterday and also for today, uh, and also for today. And right now it's empty for the grass at India.
<laughs> It's empty for the grass again. <laughs>
<laughs> Will his call
So he, yeah, he, he will, he will get, he will get the food again, but in like, in maybe in one hour later, we need to uh, divide the food for him.
<laughs> call it or not? Nah, nah.
He couldn't eat like all two hundred kilogram or one hundred kilogram in one hour. It's too much for him.
Yes.
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่กับเรานะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะไล่เรามาอีกรอบแล้วนะคะ
ครับผม
ขอบคุณที่อยู่กับเราตรงนี้นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ กลับมาพบกับพลายศักดิ์สุรินทร์แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราผ่านเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้นะคะ
ครับ
วันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองกลับมาเจอพลายศักดิ์สุรินทร์กันได้ใหม่นะคะ
ครับผม
วันนี้